กินมาม่า แห้งแบบนี้ค่ะให้หมดภายใน สามนาทีนะคะ โดยค่ะพบกันค่ะกับช่อง bow style ฉบับของตัวเองนะคะและวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์การกินมาม่าแห้งนะคะ มาม่าแห้ง ของเราในวันนี้ค่ะก็คืออันนี้ค่ะนี่ นี่คือมาม่านะคะมาม่ารสกะเพราแซ่บแห้งนะคะลักษณะก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ
Wow!
งั้นเรามาต้มกันดีกว่าค่ะว่า มาม่าแห้งจะออกเป็นแบบไหนคะถ้าคนชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะรับรองทุกคนไม่ผิดหวังค่ะงั้นเรามาทำคอนเทนต์การกินมาม่าแห้ง ฉบับของตัวเองดีกว่าค่ะไปเริ่มวิธีทำกันเลย อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะแต่อันนี้คืออันที่ ซื้อมาจริงๆนะคะ ก็เลยจะมาลอง กินดูนะคะว่ามาม่าแห้ง รสกะเพราแซ่บแห้งเนี่ยออกเป็นแบบไหนคะงั้นเราไป ทำคอนเทนต์กันเลยไปเลยค่ะ คอนเทนต์ของเรานะคะ อย่างแรกก็ต้มมาม่าแห้งก่อนแล้วกันค่ะ ก่อนแรกก็เสียบปลั๊กก่อนแล้วกัน เสียบตุดปลั๊กก่อนนะคะแล้วก็ เสียบไฟค่ะ นี่เสียบไฟเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เปิดปลั๊ก ของเรานะคะเปิดปลั๊กเลยนะคะ เปิดไฟ ระดับร้อนก็แล้วกันนะคะระดับที่สองค่ะ รอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่มาม่าของเรานะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะเดือดเสร็จก็ เอามาม่าของเราใส่นะคะ เอามาม่าแห้งของเรานะคะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยนะคะ นี่ค่ะมาม่าของเรานะคะเสร็จแล้วก็ใส่
Wow!
เข้าไปในนี้เลยค่ะ รอจนสุกนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ รอจนเดือดนะคะ แล้วก็เอานี้คนออกสักนิดนึงค่ะ เอาแค่เส้นมาม่าอย่างเดียวนะคะเส้นมาม่าของเรานะคะ นี่ค่ะมาม่าของเรานะคะกำลังสุกนะคะ งั้นเรามารอมาม่าจนสุกเลยค่ะ มาจนสุกเลยค่ะสักสามนาทีนะคะสามนาทีสามนาทีนะคะ กำลังเดือดนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ นี่ นี่ก็ได้เวลาเดือดแล้วนะคะ เดือดเสร็จแล้วก็ปิด ไฟเลยค่ะ เดือดเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ จนเดือดนะคะนี่ควันขึ้นเยอะเลยนะคะ รอควันหายก่อนแล้วกันนะคะ งั้นเราค่อยมาทำคอนเทนต์ต่อไปดีกว่าค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ตักใส่ถ้วยของเราที่เตรียมไว้เลยนะคะ เส้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ มาม่าแห้งของเรา ลองดูนะคะว่ารสชาติจะออกเป็นแบบไหน ตักใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มา วางกับ จานของเราให้สวยงามนะคะขอน้ำอีกสักนิดนึงนะคะ ให้มันชุ่มๆน้ำ ประมาณนี้ค่ะนี่ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะนี่ งั้นเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลย นี่ค่ะนี่คือมาม่าของเราค่ะนี่ ต้มสุกแล้วค่ะก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเรามาลองใส่พริกเกลือกันดีกว่าค่ะว่าเป็นแบบไหนคะ นี่ค่ะนี่คือพริกเกลือ ผงมาม่าค่ะมีสองอันนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบ พริกเผาแบบน้ำๆนะคะ ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นผง กะเพรานะคะนี่ สองอันนี้นะคะงั้นเรามาลองใส่ อันแรกกันดีกว่าเลยค่ะ งั้นเรามาลองใส่กันดีกว่านะคะ อย่างแรกก็ฉีกซองใส่ ไปเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะนี่ ใส่ เครื่องปรุงของเรานะคะใส่แบบนี้นะคะนี่ ชิ้นแรกนะคะต่อไปก็ ชิ้นที่สองคือน้ำอันนี้แล้วกันค่ะนี่ ก็ราดลงไปเลยค่ะนี่ค่ะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ บีบลงไปนะคะ คือน้ำกะเพราของเรานะคะนี่ค่ะแล้วก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ คนเลยค่ะคนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ออกมาน่ากินแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะต่อไปใส่น้ำตาล น้ำตาลของเรานะคะ ใส่น้ำตาลลงไปข้างในนะคะ ใส่น้ำตาลประมาณนะคะ ที่ชอบนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะน้ำตาลของเราค่ะแล้วก็ใส่ลงไป ประมาณนี้แล้วกันนะคะ นะคะก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ ก็ออกมา แบบนี้ค่ะ challenge ของเราก็คือการกินมาม่า แห้งแบบนี้ค่ะ ให้หมดภายใน สามนาทีนะคะ ว่าจะออกเป็นแบบไหนคะ งั้นเรามาลองนับเวลาดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม งั้นเรามาจับเวลากันเลย สามนาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ กินเลยนะคะ ประมาณสามนาทีนะคะ มาม่าของเราค่ะ ชิมเลย สามนาทีนะคะ มาของเราค่ะ กินให้ดูเลยกันค่ะ สามนาทีค่ะเริ่ม มาม่ากะเพราของเราค่ะ หมดเวลาหนึ่งนาทีสองวินาทีแล้วนะคะนี่ แล้วเรามาเริ่มนับ ต่อเลยค่ะ กินของเราเลยนะคะ กินเลยนะคะ กินให้หมดเลย นาทียี่สิบแปดแล้วนะคะ นาทีสี่สิบสี่นาที สี่สิบแล้วค่ะประมาณจะหมดแล้ว
Wow!
จริง นาทีสามสิบเก้าแล้ว หยุดเวลาค่ะ หมดแล้ว อืม จะหมดเลยค่ะ งั้นเรามาดูเวลาของเราดีกว่าค่ะ ว่า เวลาจะถึง หรือว่าเลยนะคะ ถ้าถึงจะถือว่าทำคอนเทนต์ผ่านนะคะ แต่ถ้าเลยก็ แสดงว่าทำไม่ได้นะคะ ก็จะแก้ตัวอีกอีกครั้ง ต่อไปนะคะ จะเป็นแบบไหน นาทีที่ได้ก็คือ สามนาทีหกวินาทีค่ะ แสดงว่า เราทำคอนเทนต์ไม่ผ่านค่ะ โอ้ยเสียดายจังเลยนะคะ ที่เลยไปตั้ง หกนาทีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ที่ได้ทำกิจกรรมให้กับทุกคนนะคะ ถ้าคนชอบก็ฝากแรงใจแรงกายแรงใจกับช่องเรานะคะ รับรองทุกคนผิดหวังค่ะ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย กับช่อง bow style จะบอกของตัวเองค่ะ จะมาแก้ตัวคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย หมดแล้วนะคะ